อ่ะ2.3ลูกว่ามาครับ ไงต่อครับ ที่ sector DOB เท่ากับ เอาพื้นที่วงกลม คูณด้วย 225ส่วนด้วย 360นะข้อนี้เขายังไม่ได้หลอกเรานะครับนะเขายังให้องศาตรงกับที่มันรองรับตัว sector จริงๆนะครับมุมตรงนี้ 225ครับ2ส่วน7 r กำลังสองก็ r คูณกัน2ตัวก็84 2ตัวนะครับ คูณด้วย225ส่วนด้วย360โอเคก็แม่45นะครับนะแต่ว่าถ้าเด็กๆยังมองมันไม่ออกตอนนี้อย่างน้อยแม่5ควรจะมองออกครับอ่ะแม่5ก่อน แม่5ตัดตอนแรกก็45 72อ่ะลูกจะไปด้วยแม่อะไรต่อ
เก้า
แปดไม่ได้ลูก9ได้ ถ้าเป็น9เนี่ยลูกก็ตัดคู่นี้ใช่ไหม7 9 9 9 9 5 9 8นะแต่ถ้าเป็นครูครูจะเลือกคู่อื่น จะเลือกระหว่าง84กับ72โอเค12 7 12 6เอา6ไปตัด84 14 6 84 7 7ตอนนี้ก็เลยเหลือมาเป็น
22คูณ14คูณ45
22กับ45คูณกันมัน990แล้วไปคูณ14คุณจะนึกถึงแบบนี้ครับเอา99คูณ14แล้วเติม0ไอ้พวก9ซ้ำคูณคนอื่น ลูกลองนึกถึง999คูณกับ357อย่างเงี้ย 9ซ้ำกัน3หลัก แล้วไปคูณกับจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน3หลักเท่ากัน มันจะลดค่าลง1ลด357ลง1เหลือ356แล้วมันจะเติมคู่ครบ9คู่ครบ9ของ3คือ6ครบ9ของ5คือ4คู่ครบ9ของ6คือ3แบบนี้ครับ พอจำได้ไหมเนี่ย พวก9 3คูณคนอื่น นะครับดังนั้นเอา99ไปคูณ14 2หลักเท่ากัน มันก็จะลด14ลง1ก็จะเหลือ13เติมครบ9ของ1 8คู่ครบ9ของ3 6
หก
ดังนั้นตรงนี้ลูกได้1386แล้วเติม0